ดูก่อนสีกา สามวัย อันตัวเจ้าก็ทรงโฉมเลิศวิไล ลักษณะ ใหญ่ มาพำนัก พักอยู่กลางป่า เช่นนี้เล่า ร่างสำรวยสวยอย่างเจ้า ควรอยู่แต่ในพระบุรี
ขอบพระคุณพระมุนีที่เมตตา แต่สีดา มีพัสดา ใช่ตัวเปล่า วิสัยกุลสตรีมีพงเผ่าทรงศักดิ์ศรี แม้ว่าพระสวามีอยู่แห่งใด ก็ ต้องอยู่ปรนนิบัติรับใช้ณที่นั้น
อันเจ้าราม ไม่สมกัน กับสีดา ถูกขับไล่จากธารา หน้าอับอาย นี่แน่ผมฉายฟังอาจตมาว่า ทศกัณฐ์เจ้าลงกา นั้นสิเจ้า จึงจะคู่ควรกับโฉมเฉลา เป็นยิ่งนัก ไปเป็นมเหสีของทศพักตร์จะดีกว่า เราจะช่วยนำกัญญา ไปฝากตัว
เอ๊ะพระคุณเจ้าใหญ่คิดชั่ว เช่นนั้นเล่า อันพระรามผู้เป็นเจ้าสามีข้า เกียรติกระเดืองเรืองศักดาทั่วทาตรี จะพาข้าไปหา อสุรีช่างชั่วช้า พระคุณเจ้าก็ถือพรตจริยา รักษาศีล ไม่ควรที่จะมา ประมาทหมิ่นองค์พระอวตาร อย่า ให้เสียแรงข้า ถวายนมัสการเลยนะพระคุณเจ้า
วะ ใจอุกอาจบริภาษเรา เจ้าสีดา พูดดีๆกันยา ไม่เชื่อฟัง ก็ต้องขอใช้กำลังพาเจ้าไป